สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้จะเป็นการเล่นเกมเซ็กซี่กันนะครับก็ง่ายๆจะให้แขกรับเชิญเนี่ย
แล้ว เอ อ
เลือกแผ่นป้ายนะครับในนี้จะมีอยู่ห้าเกมด้วยกัน
อย่า
เอามาพิมมี่
ยังไง
แผ่นป้ายหนึ่งถึงห้าจะเอาหมายเลขอะไร
เอา สาม
หมายเลขสามนะครับได้เกม ช้อนชัยไซเดอร์ครับง่ายๆเราจะโยน
อ่า
ตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มีอยู่หลายตัวลงในสระ
อย่า พี่มี่ทำอะไรพี่อย่าพี่มี่อย่า
ไอ้คุณกับน้องเนี่ยใครเอาตัวอักษรขึ้นมาได้มากที่สุดนะครับ
อย่า
ทำเอง acting เอง
คนนั้นเป็นฝ่ายชนะผู้แพ้เนี่ยจะต้องปั่นจิ้งหรีด
อ่า
แล้วก็ทำตามคำสั่งของผู้ชนะ
โอเคเฮ้ยมีคนแอบถ่ายไว้มีคนแอบถ่าย
เอาละไม่เสียเวลา ไม่เสียเวลานะครับ เอาละครับพวกคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
อย่าอย่า
เริ่ม
ไอ้อย่าน้องพิมมี่อย่าทำพี่อย่าทำพี่อย่าอย่า
ดูทรงแล้วเนี่ยอีพิมมี่น่าจะโดนนะครับ พิมมี่เร็วเลยสิ น้องแม่งเตี้ยไงว่ายน้ำลำบาก อานับของทีมก็โอ้โหมียัดไว้ที่ตูดกางเกงในโสโครกจ่ริง
นี
อย่าไปที่นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีก
อ้าวมา สาม
อันนี้ไหนตูดมา
สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าครับ
ขี้กู
นี่อะไรเนี่ย
ขี้โกงไหมฮะขี้โกงอะไร
เออ
ขี้โกงอะไร
ลงไปทำอะไรมาเนี่ยหยิบมาได้แค่ห้าอันนะครับเอาละครับผู้แพ้ของเราจะต้องโดนทำโทษ
เออมามามาขึ้นมาลูกเออโทษโทษ
ด้วยการ ปั่นจิ้งจกนะครับ
แกล้งอยู่แล้ว
อ่า
อะไรนะ
เขาจะต้องโดนปั่นจิ้งหรีด
อ๋อ
อ่าปั่นจิ้งหรีดแล้วก็คุณสามารถลงโทษเขาได้
อ๋อเหรอเออมาขึ้นมา
อ่าอ่ามามาปั่นจิ้งหรีดเสร็จ ว่ายน้ำเนี่ย ไปกลับหนึ่งรอบ
โอ้ เออใส่บิกินี่ไปกลับหนึ่ง
อ่าใส่
เดี๋ยว
รอบ
ใส่บิกินี่ว่ายน้ำ
ถามก่อนว่าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไปท่าไหนก็ได้ลูกไป
ไปเอาเดี๋ยวพี่ไปเอาจระเข้มาให้
เออ มาถ้าพร้อมแล้วนะครับ
กี่กี่ครั้งนะยี่สิบครั้งอ่ะยี่ยี่
ยี่สิบครั้งค่ะ เชิญอ่าแค่นั้นละหมุนอ่า หนึ่ง
ไอ้สองแล้ว
เออ สองหอยเลยล่ะ อันหนึ่งเองมาหมุนมา
สอง
สองเออก้นผ่านที่เมื่อไหร่ก็แปลว่าเป็นหนึ่งรอบไปสาม เออ
เดี๋ยวนะ
และดูช่างไม่มีอนาคตเลยสี่ ไปไหนเนี่ยอ่าหมุนมาแล้วแล้วแล้วห้า แล้ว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 
เออรายการนี้เอามาฝึกทหารหรือสาว
หก เออ
เจ็ด
เซ็กซี่มาเฮ้ย
เออ แปด
เก้า
แล้วแปดเองเก้าแล้ว
อ้าว
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจระเข้เล่นนี่ได้ด้วยเหรอ
สิบสาม
แล้วสิแล้ว
สองแล้ว
เอาโอเคครบแล้วไปว่ายน้ำมาจระเข้ไป
เออ
อ่ะ
ไปเริ่มจากตรงโน้น
ไม่
เอาละครับตอนนี้ผู้แพ้ของเราก็มาแล้วนะครับอ่าเหนื่อยแล้วก็ กินน้ำซันโวเราไป
ครับผม
เออ
เออไปขึ้นไปกินน้ำซันโว
นะครับ
เอาออกไม่ได้
เออเออไม่ต้องออกก็ได้มาขึ้นมาเลยถ้างั้นอ่ะใช่
อ่า
นี่มึงถือนี่ไปตลอด
ครับผม
เลยเหรอ
เออเพื่อภาพมุมมองที่ดี
โอเค
เปิดมาเปิดให้
เปิดไม่ออกมือเลื่อนมือเลื่อน
โอ้โห
นี่โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
นี่
กินทุกวันครับผม
เสิร์ฟอยู่ที่ไหน เออ
เออ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องพิมมี่ด้วยนะครับอุตส่าห์มาร่วมสนุกนะครับขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
นะฮะเอาละครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมกับ Cider Bay Be Your Own Sun นั่นเองนะครับสร้างวันใหม่ให้เป็นของเราครับผม
วันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการ Dude Sweet วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Once upon a younger year.